สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเรื่องที่หลายคนก็น่าจะเคยทำคอนเทนต์นี้ไปแล้วก็คือการเปลี่ยนรูปไอคอนในโฟลเดอร์ของ Mac นะคะ วันนี้เราจะทำบน MacBook Air M1 ค่ะ เดี๋ยวมาลองดูเลย คือขั้นตอนมันง่ายนิดเดียวอะค่ะ แต่ว่าเราก็อยากทำมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบนะคะ เริ่มจากตอนแรกเรามาหารูปน่ารักน่ารักก่อน ซึ่งส่วนมากเราจะใช้ใน Pinterest นะคะ ใน Pinterest เนี่ยจะมีรูปให้เราเลือกเยอะมากเลย แต่ว่าเราไม่ควรเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ เพราะว่าอันนี้ควรเอาไปใช้แบบส่วนบุคคลหรือส่วนตัวมากกว่า โดยกลุ่มหมวดที่มันมีเนี่ยเยอะมาก เราก็ลองใส่ keyword อะไรง่ายๆไปก่อนแล้วลองดูว่าพอ search ออกมาเนี่ยรูปมันตรงกับที่เราอยากได้หรือเปล่านะคะ เราก็ลองเลื่อนหาดู พอเราได้รูปที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็กดตรงปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ในเครื่องก่อน ต่อมาเราก็มาหาดูเพิ่มนะคะ ก็ลองเปลี่ยน keyword ไปเรื่อยๆ สุ่มเลยค่ะ ไอคอน สติกเกอร์เอยอะไรเอยแล้วเราใส่ .png ไปด้วยนะคะ พื้นหลังมันจะได้ไม่มีพื้นหลังอะค่ะ พอเจอรูปที่เราชอบนะคะ เราก็โหลดเก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ เก็บเอาไว้แล้วก็เอาไว้ไปเลือกตอนที่เราจะเปลี่ยนรูปโฟลเดอร์อะค่ะ อันนี้นะคะเราลองมาดูเป็นรูปสีน้ำอะค่ะ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรก็เป็น water paint เลย รูปเราจะเห็นนะคะว่ารูปที่ออกมาเนี่ยมันจะออกเป็นเหมือนใช้สีน้ำวาด มันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่ง เราก็ลองดูว่าเราจะเลือกรูปไหนไปใช้บ้าง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ โหลดเก็บไว้ในเครื่อง โหลดไว้เยอะๆเลยค่ะ เอาไว้ค่อยไปเลือกตอนหลัง โอเคค่ะ พอเราได้รูปหนำใจแล้วเนี่ย เราก็มาเปลี่ยนโฟลเดอร์กันดีกว่า เปลี่ยนรูปโฟลเดอร์ เราจะทำโฟลเดอร์ 3 อันนะคะ ที่ยังเป็นกล่องสีฟ้าอยู่ ขั้นแรกเรากดที่ Finder ค่ะ เพื่อเข้าไป path ที่เราดาวน์โหลดรูปมาไว้นะคะ อันนี้เรามีโหลดไว้หลายรูปเลย คือเราจะเห็นว่าตรงข้างหลังรูปเนี่ยข้างหลังชื่อของรูปเนี่ย ชื่อของไฟล์เนี่ย มันจะมี .jpg กับ .png ใช่ไหมคะ หลายคนน่าจะรู้แล้ว .jpg คือรูปซ้ายเนี่ยมันจะมีbackground สีขาวติดมาด้วย แต่ว่า .png รูปขวาเนี่ยมันจะไม่มีพื้นหลัง โอเคนะคะ อันนี้คือที่ต่างกัน เรามาดูขั้นตอนแรกเลยค่ะ เริ่มจากเราจะเปลี่ยนอันนี้นะคะ คลิกขวาแล้วเลือกที่ get info หรือว่าขอรายละเอียดค่ะ จะมี pop up ขึ้นมาทางด้านซ้ายนะคะ ต่อมาคือเรามาเลือกรูปที่เราจะใช้ก่อนว่าเราจะเปลี่ยนรูปไหนดี เราก็ลองเลือกรูปนี้ พอเลือกแล้วค่ะ เรากด copy รูปค่ะ ไปที่ edit copy หรือว่า command C ค่ะ อันนี้เราก็จะ copy รูปแล้ว ต่อมามาคลิกที่โฟลเดอร์ตรงนี้เลยนะคะ มันจะขึ้นขอบสีฟ้าแสดงให้เห็นว่าเราเลือกแล้ว กดวางเลยก็คือ Command V หรือว่า Edit Paste นั่นเอง เห็นไหมคะ ขวามือรูปมันเปลี่ยนไปละ ถ้าใครมองไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ แต่ว่าพอเรามาดูปุ๊บเนี่ย รูปที่เราเลือกมาเนี่ยสีมันเนียนไปกับ background มากเลย แทบมองไม่เห็น เรียกว่ามองไม่เห็นเลยดีกว่า เรามาเปลี่ยนใหม่อีกรอบ ก็คือทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เลือกรูปที่เราต้องการ อันนี้เป็น .jpg ใช่ไหมคะ ที่บอกไป เรามาลองเปลี่ยนว่ามันจะเป็นยังไง พอเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอเป็น .jpg เนี่ย มันจะมี background สีขาวติดมาด้วย ก็แล้วแต่รูปแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราลองแวบเปลี่ยนเป็นรูปนี้ไปนิดนึง ต่อมานะคะ เราจะมาลองดูอีกแบบนึง อีกแบบนึงคือการที่รูปที่เราโหลดมาเนี่ย มันมีหลายรูปเล็กๆอยู่ข้างใน เราจะทำยังไงดี ทำยังไงดีคะ นั่นก็คือ crop รูปค่ะ ก็คือครอบรูปให้เป็นกรอบในรูปที่เราจะใช้ แล้วก็กดเหมือนเดิมเลยค่ะ Copy แล้วก็ไปคลิกที่โฟลเดอร์ แล้วก็ Paste วาง เห็นไหมคะ ด้านขวามือโฟลเดอร์นั้นเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าใครมองไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ อันนี้เราจะมาลองทำแบบเร็วๆให้ดูนะคะ จริงๆขั้นตอนมันไม่มีอะไรเลยค่ะ ง่ายนิดเดียว อันนี้คือรูปสีน้ำนะคะ ที่ตอนดาวน์โหลดเราบอกว่าแล้วแต่ว่าใครจะเลือกเป็นธีมสีไหนโทนไหนหรือแบบไหน เราก็สามารถเลือกโฟลเดอร์เราให้เป็นธีมนั้นๆได้ เราอยู่ที่เราดาวน์โหลดนะคะ ว่าเราจะดาวน์โหลดแนวไหนมา โอเคค่ะ วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ฝากติดตามคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ